ชวนน้องๆมาสนุกกับเกมค้นหาคำศัพท์ภาษาอังกฤษน่ารู้ในชีวิตประจำวัน กับหนังสือชุดสุดน่ารัก Word Search ศัพท์ซ่อนหาพาเพลินกับก๊วนเซซามิสตรีท ที่จะมาช่วยเสริมสร้างพัฒนาการด้านภาษา ฝึกสมาธิ ความช่างสังเกต และทักษะสำคัญอีกหลายด้าน เช่น IQ EQ AQ และ PQ ในชุดมี 4 เล่ม Word Search ศัพท์ซ่อนหาพาเพลินกับก๊วนเซซามิสตรีทตอน ศัพท์น่ารู้ A ถึง Z Word Search ศัพท์ซ่อนหาพาเพลินกับก๊วนเซซามิสตรีทตอน สัตว์โลกน่ารัก Word Search ศัพท์ซ่อนหาพาเพลินกับก๊วนเซซามิสตรีทตอน โรงเรียนหรรษาของเรา Word Search ศัพท์ซ่อนหาพาเพลินกับก๊วนเซซามิสตรีทตอน คำคล้องจองแสนสนุก มาสะสมคลังคำศัพท์ภาษาอังกฤษ พร้อมฝึกทักษะด้านต่างๆ ผ่านแบบฝึกคำศัพท์ในรูปเกมแสนสนุกกับหนังสือชุดสุดน่ารัก Word Search ศัพท์ซ่อนหาพาเพลินกับก๊วนเซซามิสตรีท